สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เสริมทรัพย์จะพามาชม แอปเปิ้ลสตาร์ สายพันธุ์จัมโบ้ คือเป็นสายพันธุ์ใหม่ครับ ลูกผลเฉลี่ยตกประมาณ สี่ ขีดถึงครึ่งกิโล ครับเป็น แอปเปิ้ลสตาร์ที่เรา ทางสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ได้ปรับปรุงสายพันธุ์ ขึ้นมาใหม่ รสชาติที่ผมได้ทาน เขาหอมหวานเหมือน นมสดเลยครับ หรือว่าต้นนมสด คือทานแล้วเหมือนเราทานไอศกรีมผสมนมสด ครับ เราปลูกไว้ที่ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้นแรกเลยครับ ที่เรา ปลูกแล้วก็พัฒนาพันธุ์ ตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการ ขยายพันธุ์ อยู่ท่านขยายพันธุ์อยู่ ก็ท่านท่านที่ ชมติดตาม สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ก็ จะได้ สั่งซื้อกิ่งได้ภายในประมาณปีหน้า ตอนนี้ก็เริ่มทำการขยาย เดี๋ยวจะ ทำคลิปบอกลูกค้าที่ว่า สนใจสั่งซื้อ แอปเปิ้ลสตาร์ จะบอกให้สั่งจอง ช่วงไหน นี่ครับ ก็คือ แอปเปิ้ลสตาร์ สายพันธุ์เก่าก็ลูกเขาจะเล็ก แล้วก็ให้ผลผลิต ไม่มาก แต่สายพันธุ์นี้ดก ให้ความดกนี่ครับ นี่เราห่อกัน ค้างคาว นะครับ ปีนี้ปีแรกก็ติดสิบกว่าลูกครับ แอปเปิ้ลสตาร์ สายพันธุ์จัมโบ้นะครับ ลูกนี้สองลูก ก็คาดว่าจะตกประมาณแปดขีด ครับ แล้วเวลาสุกเขาจะ ตอนนี้เขาเริ่ม เข้าสี คือคือเข้าสีเนี่ยสีจะออกแดงอมชมพู ก็จะใกล้ใกล้สุกใกล้ตัดได้แล้ว เสริมทรัพย์ก็จะมาตัด แอปเปิ้ลสตาร์ เนี่ยครับ สีเขาเริ่มเป็นชมพูอมแดง เรียกว่า ใกล้จะสุก เดี๋ยวเรา มาเปรียบเทียบกันว่า แอปเปิลสตาร์สายพันธุ์เก่านี่ครับ นี่คือสายพันธุ์เก่า ที่เราเอามาเปรียบเทียบให้ท่านดูว่า ระหว่าง แอปเปิลสตาร์ สายพันธุ์จัมโบ้ กับแอปเปิลสตาร์สายพันธุ์พื้นเมือง ว่าลูกต่างกันขนาดไหนนี่ครับ วันนี้เราก็จะมาตัด ลูกนี้ไปชิมกัน นี่ครับ แอปเปิลสตาร์ สายพันธุ์จัมโบ้ ลูกเขาจะใหญ่ กว่า สายพันธุ์เก่าประมาณสามเท่าครับ เดี๋ยวเราเอาไปบ่ม แล้วก็ เอาไปรับประทาน วันนี้ก็ได้เวลา มาชิมแอปเปิลสตาร์สายพันธุ์จัมโบ้ ลูกใหญ่ที่เราเก็บไว้เมื่อสองวันที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้สุกงอมเดี๋ยวเรามาผ่าชิมกันเลยครับ นี่เลยครับน้ำหนัก สี่ร้อยยี่สิบกรัม นะครับ วิธีผ่าผ่าคล้ายๆกับ กับกระท้อน แล้วก็บิดแบบนี้ครับ อ่าบิด บิดหมุนโหนี่เป็นน้ำนมเลยครับ นี่ครับ โอ้โห น้ำฉ่ำมาก เนื้อหนา เดี๋ยวเรามาทาน แอปเปิลสตาร์สายพันธุ์จัมโบ้นี่ครับ เนื้อเขาหนามากเหมือน เอ่อลักษณะเหมือนวุ้น วุ้นมะพร้าวเดี๋ยวลองชิมก่อน ไม่ผิดหวังครับ มีความหอม เหมือนเราทาน วุ้นมะพร้าวครับนี่ครับเดี๋ยวทานอีกสักคำ แอปเปิลสตาร์สายพันธุ์จัมโบ้ นี่ครับโอ้โห มันเป็นที่สุดยอดเลยครับ ถ้าได้ชิม ต้องอีกสักคำทางตรงเลยครับ ต้นนี้เราปลูกที่ ชายแม่น้ำ บ้านสวนชายแม่น้ำสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ที่เมื่อสองวันที่แล้วที่เราไปตัดมา วันนี้ก็ได้มาชิม ไม่ผิดหวังกับ รสชาติและความอร่อย สายพันธุ์เก่าพันธุ์พื้นเมืองเขาจะมียาง แต่สายพันธุ์ใหม่นี่เขาจะไม่มียาง เรียกว่าเป็นเหมือนน้ำนม สดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวทานช่วงเม็ดนี้สักหน่อย นี่ครับ เราทานคล้ายๆเหมือน ทานมังคุด ไม่ผิดหวังครับ แอปเปิ้ลสตาร์สายพันธุ์จัมโบ้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ อีก ประมาณต้นปีหน้าเราจะเปิดจำหน่ายกิ่งพันธุ์ ก็ติดตาม คลิป สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ขอลาท่านผู้ชมก่อนครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สวัสดีครับ